สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีสิงห์นะคะ วันนี้ราศีสิงห์พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอิทธิพลนะคะ กับตัวชาวราศีสิงห์เป็นพลังงานในลักษณะไหนและองค์เทพ พระองค์ไหนที่คุณควรเคารพบูชาให้เหมาะสมถูกต้องกับดวงชะตาของคุณชาวราศีสิงห์นะคะไพ่ใบแรกของคุณเป็นพญายมราชนะคะ เป็นในส่วนองค์เทพที่ค่อนข้างจะดุดุนะคะ เป็นสายยานผู้มีบารมีนะในส่วนของนรกภูมินะคะ อีกองค์หนึ่งก็น่าจะสื่อถึงท้าวเวสสุวรรณในลักษณะนี้นะคะ เป็นนายนิรยบาลก็ได้นะคะ องค์เทพดุดุจะเหมาะกับดวงชะตาของชาวราศีสิงห์นะคะ ใบที่2ของคุณเป็นพระพิฆเนศนะคะ ใครบูชาอยู่นะคะ ใบที่3นะคะ เวอร์วังมากๆ พระพรหมฤาษีหรือในสายยานของพระพรหมนะคะ พระพรหมที่คุณเคารพบูชา พระพรหมถ้าคุณเคารพนับถือแล้ว เหมาะกับดวงชะตาชาวราศีสิงห์มากๆ ใครที่บูชาในส่วนของสายยานพระพรหมแล้วก็พ่อปู่ฤาษีนะคะ เทพธิดาพระจันทร์นะคะใบแรกเป็นพญายมราชนะ เป็นสายของท่านท้าวพญายมนะ ที่เป็นใหญ่ในโลกของนรกนะคะ นรกภูมินะคะ เป็นนายนิรยบาลก็ได้ในลักษณะนี้ และอีกลักษณะหนึ่งเป็นท้าวเวสสุวรรณ เป็นสายขององค์เทพที่ค่อนข้างจะดุดุนะ มีพลังงานที่ดีนะ พลังงานที่แข็งแกร่งเข้มแข็ง เหมาะกับชาวราศีสิงห์มากๆนะคะ และอีกใบหนึ่งนะคะ เป็นพระพิฆเนศนะคะ เทวาแห่งความอุดมสมบูรณ์นะ เทวาแห่งความสำเร็จรุ่งเรืองสมหวังนะคะ ต่อไปใบที่3เป็นพระพรหมฤาษีนะคะ เป็นองค์เทพที่มีหลายมือหลายกรนะ มีสีหน้านะคะ เป็นพระพรหม เป็นพระนารายณ์ หรือในส่วนของพ่อปู่ครูบาอาจารย์ที่เป็นนักบวชนักพรตนะ ปฏิบัติกรรมฐาน หรือสายยานของการนั่งสมาธิ การสวดมนต์ การสร้างบุญนะคะ ทำให้คุณเนี่ยเสริมในเรื่องปัญญาความรู้ความสามารถ แล้วก็ในส่วนของการปฏิบัติสมาธิได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อไปใบที่4เป็นเทพธิดาพระจันทร์จะเป็นเทวดาผู้หญิงนะคะ ที่มีลักษณะคล้ายกับเทพธิดาพระจันทร์นะ อาจจะเป็นเทพผู้หญิงที่มีความน่ารักอ่อนโยน มีความเมตตาใจดี แล้วก็เป็นที่รักที่หมายปองนะ เป็นที่เคารพ เป็นที่น่ายกย่องของใครหลายๆคนนะ บางท่านก็จะเป็นนางกวักหรือนางไม้ในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็เป็นสายของแม่ย่าที่เป็น ผู้หญิงได้เช่นเดียวกันนะต่อไปเรามาดูพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอิทธิพลต่อชาว ราศีสิงห์นะคะเป็นไปในลักษณะไหนนะคะ ไพ่จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ของชาวราศีสิงห์นะคะ แนวทางทิศทางที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตของชาวราศีสิงห์เป็นไปในลักษณะไหนนะคะ 33 นะคะ 80 นะคะ 22 นะคะ 82 นะคะ 76 61 และ 77 นะคะ ขอเวลาจัดไพ่นิดนึงนะคะ เอาละค่ะความหมายชัดเจนสำหรับคุณนะคะเห็นหรือไม่เอ่ย ชาวราศีสิงห์นะคะมีพลังงานของการปกป้องมีพลังงานของ การฉุดรั้งนะคะหรือดึงดังให้คุณเนี่ยไปในทิศทางที่ดีนะคะโดยเฉพาะเรื่องความรักความสัมพันธ์หรือโดยเฉพาะในเรื่องของสิ่งที่คุณคาดหวังอะไรไว้นะคะบางทีเนี่ยบางครั้งเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย อาจจะไม่ได้ดลบันดาลหรือช่วยเหลือให้คุณได้มันมา อย่างเต็มที่อย่างจริงจังแต่เป็นการสอนให้คุณรู้นะรู้ค่าของสิ่งที่คุณจะได้มาหรือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นมากกว่านะเป็นการชี้นำเป็นการสั่งสอนให้คุณเข้าใจนะคะเข้าใจในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณแล้วการพิจารณาสิ่งนั้นนะคะทำให้คุณเนี่ยเป็นคนที่มีปัญญาเหนือผู้อื่นที่ทำให้คุณเข้าใจด้วยตัวคุณเองแล้วพัฒนาตัวเองไปสู่ความสำเร็จในลักษณะนี้นะคะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะตัวคุณเองนะคะเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีพลังงานที่ดีต่อคุณในลักษณะที่ว่าไม่อยากให้คุณทำอะไรที่มันผิดนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตของคุณนะคะบางคนอาจจะรู้สึกเหมือนตัวเองเนี่ย ยิ่งบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือยิ่งนับถือในสิ่งที่มองไม่เห็นน่ะจะมีพลังงานอะไรบางอย่างที่เหมือนกับตรึงคุณไว้นะหรือชักนำชักจูงให้คุณทำอย่างนู้นทำอย่างนี้นะบางคนคุณก็มีความรู้สึกแบบนี้แวบเข้ามาในหัวนะชาวราศีสิงห์นะไพ่ใบที่2ใบที่1กับใบที่2 33กับ80นะคะเป็นเหมือนการชักใยหรือชักจูงให้คุณเนี่ยได้ทำสิ่งที่ดีๆนะคะเป็นหุ่นที่พยายามจะยื่นดอกไม้หยิบยื่นสิ่งดีๆหรือสร้างคุณงามความดีอยู่เสมอและไม่อยากให้คุณเนี่ยทำอะไรผิดนะแล้วเวลาที่คุณ เหมือนกับได้รับ ความทุกข์นะรับเหมือนกับสิ่งที่มันเป็นกรรมเก่าของคุณนะบางคนนะชัดเจนในเรื่องอาการป่วยโรคที่คุณเป็นหรือสิ่งที่คุณ กำลังเผชิญอยู่นะคะจะต้องมีคนที่เหมือนกับ มีแนวทางคอยชี้นำทางสว่างให้กับคุณหรือช่วยเหลือคุณนะคะสิ่งนั้นก็เหมือนจะมีโอกาสดีๆเข้ามาสำหรับคุณเสมอเลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะชี้นำให้คุณได้เจอในสิ่งดีๆนะเจอยาดีเจอหมอดีนะในภาพนี้ก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นการเจอกัลยาณมิตรที่ดีหรือเข้าใจ ในสิ่งที่คุณเป็นและปรับตัวให้ตัวเองเนี่ย แข็งแรงขึ้นปรับตัวให้ตัวเองได้รับในสิ่งที่ดีๆนะคะและที่สำคัญมีการสอนมีการชี้นำชัดเจนมีการทดสอบชาวราศีสิงห์อยู่บ่อยครั้งทดสอบมาจากอุปสรรคที่คุณเจอทดสอบมาจากในเรื่องของ บ่วงกรรมของคุณเองนะคะว่าคุณจะแก้ไขปัญหาในชีวิตได้ดีมากแค่ไหนนะคะ ทั้งสั่งสอนทั้งชักนำในลักษณะนี้เพื่อที่จะให้เป็นไพ่สองใบนี้คือในเรื่องของการ คุ้มครองปกป้องนะการดูแลให้คุณเนี่ยไปถึงฝั่งฝันให้คุณประสบความสำเร็จได้เลยทีเดียวในลักษณะนี้นะคะนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะคะบางคนนะคะคุณอาจจะมี ความฝันนะคะหรือมีความคิดที่ อยู่ดีๆก็นึกขึ้นได้นะคะว่าควรจะต้องทำแบบนี้อยู่ดีๆก็รู้สึกได้ว่ามีคนต้องการให้ทำแบบนี้นะบางคนเป็นในลักษณะนี้นะคะและไพ่ ด้านล่างนี้นะคะมันเหมือนเป็นแสงสว่างที่นำทางคุณนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทางให้คุณได้พบโอกาสดีๆนะเจอทางออกปัญหาต่างๆนะคะและตัวคุณเองเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องของกรรมเก่าที่ยังไม่หลุดพ้นบางคนจึงจำเป็นจะต้องสร้างแต่สิ่งที่ดีงามโดยเฉพาะกรรมในเรื่องศีลข้อ3โดยเฉพาะกรรมในเรื่องของ อาการป่วยหรือเป็นโรคที่คุณป่วยเนี่ยสิ่งนี้เหมือนมีจะเข้ามาทดสอบคุณอยู่เสมอสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะเป็นในลักษณะนี้นะคะภาพหมายเลข77นะคะเราต้องการที่จะ เหมือนกับอยู่กับคุณนะอยู่กับคุณแล้วก็คอยช่วยเหลือคุณนะตรงนี้นะคะ สิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีต่อคุณนะหรือว่าใครที่คิดจะทำร้ายคุณนะบางครั้งก็จะเหมือนกับตำรวจนะเหมือนกับ จะมีคนที่เขาหยิบยื่นมือมาช่วยเหลือคุณนะคะแล้วก็หยุดสถานการณ์ตรงนี้ไว้ไม่ให้มันเกิดขึ้นกับคุณในลักษณะนี้และ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณก็อยากจะสื่อออกมาอีกในลักษณะหนึ่งคืออยากให้คุณหยุดในเรื่องการทำสิ่งที่มันไม่สมควรจะทำนะคะเพราะว่าต่อไปชีวิตคุณเนี่ยไพ่ใบนี้นะเป็นไพ่แห่งความสุขความสมบูรณ์ครอบครัวคุณจะมีความสุขความสมบูรณ์อยู่กันพร้อมหน้า หรือคุณจะได้รับโอกาสดีๆที่ทำให้ชีวิตคุณน่ะมีความสุขมากยิ่งขึ้นกว่านี้นะคะถ้าไม่บั้นปลายชีวิตก็จะเป็นช่วงวัยกลางคนที่คุณจะเข้าใจอะไรได้ดีมากยิ่งขึ้นและพัฒนาตัวเองไปสู่ความสำเร็จที่แท้จริงนะคะซึ่งมันมาจากอุปสรรคซึ่งมันมาจากการทดสอบของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณด้วยเช่นเดียวกันสำหรับ ชาวราศีสิงห์นะคะ ต่อไปเราจะมาดูนะคะว่า ข้อความสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงเพื่อนชาวราศีสิงห์เป็นไปในลักษณะไหนนะคะ ตัดไม่ขาดนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือน คอยชักใยหรือคอยชักนำให้คุณนะทำในสิ่งที่ดีงามนะเขาอาจจะมีบุพกรรม หรือมีในส่วนกุศลผลบุญที่จะต้องมาช่วยเหลือคุณในลักษณะนี้แยกกันไม่ขาดนะคะ ใครที่คุณสวดมนต์ไหว้พระสร้างสิ่งดีงามหรือไปบวชไปปฏิบัติธรรมอะไรมานะก็เหมือนจะเป็นบุญกุศลของคุณนะที่ทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุณอยู่เสมอเลยนะคะ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะจะไปไหนก็ได้รับการคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะอีกใบหนึ่งนะคะ ความดีจะเอาชนะทุกอย่างเขาอยากให้คุณปรับปรุงนะคะแล้วก็ใส่ใจตัวเองในเรื่องสุขภาพแล้วก็สร้างสรรค์สิ่งดีๆนะสร้างสรรค์สิ่งดีงามทำแต่สิ่งที่ดีๆทำให้คุณเนี่ยมีแต่ความสุขความเจริญและประสบความสำเร็จได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นสำหรับใครที่คุณนะคะเป็นคนที่ดีมากอยู่แล้วนะก็ทำต่อไปนะคะบ้านที่เป็นสุขนะคะคุณจะ มีความสุขกลับมาเจริญรุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่งใครที่ครอบครัวคุณแตกแยกหรือครอบครัวของคุณเนี่ย มีปัญหานะคะทุกคนก็จะกลับมายิ้มแย้มกลับมามีความสุขสมบูรณ์พูนสุขอยู่ด้วยกันนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ก็มีเท่านี้นะคะ
หากใครที่ไม่ได้เป็นในลักษณะของครอบครัวนะคะ คุณก็สุขสมหวังตามที่คุณปรารถนามีหลายสิ่งหลายอย่างที่ชักนำให้คุณมีความเข้าใจกับคนรอบข้างและมีความสุขวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ